ระหว่างที่ฟ้าคำรามฟ้าร้อง เราก็มาแพ็คเมนบอร์ดใบเล็กบ้างก็ได้นะ ไม่ต้องใบใหญ่ ใบเล็กบ้างนะ เอช หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ็ม K สวยและน่ารัก ใส่กับ Intel Gen หก Gen เจ็ด Flash BIOS เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว เป็น แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งร้อย ซีรีส์ ซีรีส์เป็น เอช หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ็ม K นะ สวยงาม เป็น เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ หรือ Micro เอ ที เอ็กซ์ นั่นเอง ขาสวยงาม วิบวับ Back ไอ โอ Panel สวยงาม มีที่ป้องกันขาเช่นเคย ก๊อบแก๊ป และ Serial Number ได้ใบนี้เลย ใบที่อยู่บน YouTube ครับแสดงฝาหลัง ตรึงตึงตึงตึงเฮ้ย เออ พอดีครับตะแดงป้ายแพ็ค สู่มือคุณลูกค้าในไม่นาน ลูกค้าถามว่า มี power supply ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์อยู่แล้ว แปดสิบ พัทบวกด้วย โอเคผ่าน มีอะไรอีกอะมี เอส เอส ดี อยู่แล้ว มี Windows สิบ อยู่ โอเคผ่าน มี แรม อยู่แล้ว ซี พี ยู อยู่แล้ว ผ่าน ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือเอาไปวางลงแล้วก็ประกอบให้ดี ตอนประกอบเนี่ยต้องประกอบให้ดี พอประกอบดีปุ๊บ ก็ให้มันรัน เอส เอส ดี ลูกเดิมที่มี Windows มันก็จะเข้า Windows เลย ไม่ต้องลงใหม่ ในกรณีที่ Windows เก่าไม่เสียนะครับ ถ้า Windows เก่าเสีย ก็ต้องเลี้ยวไปลงใหม่ ซึ่งก็ไม่ยาก โหลดจาก Microsoft เลย เว็บ Microsoft เขามีให้โหลดนะครับ โหลดใส่อุปกรณ์อะไรอะ แฟลชไดรฟ์อะ เว็บ Microsoft เขามีให้ จัดการได้ทุกอย่าง นี่ ประมาณนี้ ชัดไหม ชัดอยู่นะ งึบ งึบงับ งึบงับ เห็นไหมครับ สวยๆเลย หาด้านนี้ด้วยแล้วกันนะ เฮ้ย อย่า ชึบชึบชับ ปึ๊บ เป็นไงครับ งดงาม เดี๋ยวจะใส่ลงไปในนี้ ก็เอากล่องกระดาษมากันก่อน นี่ นี่ เฮ้ย อะไรวะ อ่ะ นี่ พอดีเลย จากนั้นก็ต้องห่อฝาหลังก่อน อันนี้ ชึบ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 ห่อฝาหลัง ฝาหลัง ชึบ เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอ แซด เก้าเจ็ด ไอ นะครับ Mini ไอ ที เอ็กซ์ ออกมาให้รับชมนะครับ ฝากรับชมด้วยนะครับ test กับ Cyberpunk สอง เค ปรับโหมดอยู่นะ เปิด Ray Tracing ใส่แรม ดี ดี อาร์ สาม ไปสองแถวนะครับ ไม่มีฝาหลังนะ สำหรับ Mini ไอ ที เอ็กซ์ แซด เก้าเจ็ด ไอ ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นคลิปที่ผมเล่นบุกเข้าสู่อาราสกะนิคมอุตสาหกรรมได้ชนะผ่านนะครับ ก็ดีใจจัดๆเลยที่ผ่าน แฮปปี้มาก มีอะไรก็ตัดใส่นะฮะ ตัดให้มันกันกระแทกเข้าไป ชึบชึบ ชึบชึบ ชึบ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  ชึบชึบ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาเรื่องแอร์อยู่สนใจอยาก อยากจะมีมีแอร์ใหม่เป็น ไปดูมาเป็น Mitsubishi อะไรอะ Happy Converter Standard Converter และ Super Convert เอ้ย ไม่ใช่ Convert ผู้ผิด Inverter Standard Inverter และ Super Inverter นะครับ มันจะมีรุ่น Happy รุ่น Standard แล้วก็รุ่น Super มันแตกต่างกันอย่างไร ใครรู้บ้างบอกหน่อย ราคาก็ เอาเรื่องอยู่นะ ใครแบบมีพิเศษพิเศษ บอกหน่อย บอกผมทีได้ไหม ว่าอะไร จับอะไรได้ตัด อันนี้ตัดยาก เหนียวชิบเป่ง อู้เหนียวเหนียวเหนียว โอ้เหนียวมาก พลาสติกนี่ถ้าเอามามัดเรานี่เสร็จเลยเนี่ย ขยับไม่ได้ ยิ่งกว่าแยงมุม เหมือน เหมือน เหมือนพวก เนเจอร์ ธรรมชาติติดใยแมงมุมอะ แมลงติดใยแมงมุมอะไรอย่างเงี้ย นี่ เพียงเท่านี้ก็กันกระแทกได้อย่างมากมาย แต่เรายังไม่พอ เรายังจะใส่ ลงไปแล้วก็ลงไปแล้วก็ลงไป ใส่ลงไปลงไป จนเต็ม นี่ เอาบีบดีกว่า อ่ะ รับรอง แน่นหนาเข้าถึงยาก เข้าถึงสินค้าได้ยาก หมายถึงพวกพยานอันตรายจะเข้าถึงสินค้าได้ยาก บอกเลย รอรับได้เลย ไม่เคยบิดพลิ้ว สั่งของแจ้งตามตรงทุกอย่าง ดูรีวิวได้บน YouTube ดีว่าดีไม่ดีบอกไม่ดี ขายของแบบเรียวๆ ไม่มีฝาหลังก็บอกไม่มี แต่ปริ้น สาม ดี ได้ก็บอกปริ้นได้ แต่ไม่ได้ปริ้นกับผม ปริ้นกับเจ้าอื่นนะ โอเค เตรียมรับได้เลยครับ ขอให้มีความสุขกับคอมพิวเตอร์ ที่เป็นเมนบอร์ดตัวใหม่นะครับ ขอบคุณที่สนับสนุน
กลับไปรักอีกเธอไหม
Gling Corporation เสมอมาขอบคุณมากครับ
ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา